เรื่องที่เกี่ยวข้องกับปัญหาน้ำเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงต่อๆไปนะครับว่าช่วงแรกมีหลายครอบครัว
เฮโยเอสวัสดีครับพบกับผมนะครับ GTS Channel เจอ
ที่เดือดร้อนนะครับ รวมไปถึง
แขกรับเชิญนะครับ
ไตรกีฬาที่ประจวบ
คุณเช็ค GAMING ใช่ไหม
ปรากฏว่า ไปเล่นกีฬาแต่
เออ วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมาแกล้งคุณแท็ก
โดน แมง
คือไปเล่นกีฬาในทะเลนะครับการแข่งขันไตรกีฬาก็จะมีว่ายน้ำ
กันนะครับ ครับ เราไปดูกันเลยครับวิธีแกล้งคุณแท็กครับ บา
ค่ะ
นะครับ
มีปั่นจักรยาน
ค่ะ
มีวิ่ง ซึ่งเป็นกีฬาของคนเหล็กนะครับ
ค่ะ
ไม่แข็งแรงจริงแข่งรายการนี้ไม่ได้ แต่ว่าสาเหตุที่ไปโดนแมงกะพรุนก็คือกีฬาในช่วงของการว่ายน้ำในทะเลนั่นเอง
เราไปดูกันครับ
ก่อนหน้านี้เคยสะท้อนเรื่องของพิษแมงกะพรุนออกมาด้วยนะว่ามันอันตรายเสียชีวิตได้นะ
เก็บผลผลิตข้าวดีกว่า
ค่ะ
ครับแล้วก็การแข่งขันไตรกีฬาครั้งนี้เนี่ยศิลปินดาราก็ไปจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับคุณโยยศวดีก็ไป
ลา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 
น้องหวานก็ไป
ใช่แล้วค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะเป็นการแข่งขันไตรกีฬานานาชาติ
นะครับ
2559 นะคะ ซึ่งก็มีดารานักแสดงที่คุณกฤษบอกมาร่วมกันจำนวนมากค่ะ แล้วก็มีประชาชนที่สนใจด้วยเข้าแข่งขันกัน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมีหลายท่านไปบาดเจ็บจากการไปสัมผัสแมงกะพรุนนะคะ อย่างคุณโยยศวดีที่เข้าแข่งขันด้วยการว่ายน้ำในทะเล 750 เมตร ปั่นจักรยาน 22 กิโลเมตร แล้วก็วิ่งอีก 6.2 กิโลเมตร
นี่อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห ก็โดนแมงกะพรุนที่ระหว่างช่องการแข่งขัน
ลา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 
1 วันด้วย ต้องไปสอบถามเพิ่มเติมค่ะ
โอ้
กับหนึ่งในนักแสดงที่ไปร่วมงานไตรกีฬาครั้งนี้นะคะ น้องหวานหวานค่ะ อรุณภาพานิชจรูนค่ะ ซึ่งก็เป็นดาราที่เราคุ้นเคยกันดี
เคยกันดีนะฮะ
ค่ะ
หวานหวานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หวานหวานอาจจะโดนไม่เยอะมากใช่ไหมฮะแต่ว่าอาการของหวานหวานนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
อืม
เดี๋ยวต้องออกตัวก่อนพอดีหวานไม่ได้ทำลงคลาสเป็นว่ายน้ำนะคะเพราะหวานลงแบบ
ก็เอง อยู่เขตบ้านเราอะ
speed relay นะคะแต่ว่าทีมเรามี 3 คนมีนักว่ายคนหนึ่งวิ่งคนหนึ่งปั่นคนหนึ่ง
ว่าไงน่าจะเผาบ้านกูล่ะ ฮะ
อ๋อ
ครับ
ฮะ
ใช่ซึ่งนักว่ายน้ำจะเป็นนักกีฬาเป็นน้องนักกีฬาค่ะแล้วก็คนวิ่งคือปูไปยาซึ่งเรามารวมทีมกัน
เผาบ้านกูเหรอ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ทีนี้เนี่ยแต่นักว่ายน้ำของทีมหวานก็คือไม่โดนน้องเขาน่าจะเต็มที่แล้วล่ะค่ะเขาลงทะเลกี่ทีเขาไม่เคยโดนเลยแต่คนอื่นก็โดนกันเต็มเลยทีเดียวค่ะ
กูอยู่นี่
เห็นว่าโดนกัน 30 กว่าคน
ประมาณนั้น โดนกันเยอะใช่เห็นว่าเยอะมากๆแล้วก็
วีอย่างงอนนะวีอัดคลิปแกะ
4 คนค่ะ
ให้น้องเขารู้
หวานก็ โดนที่คุณหมอแล้วก็นั่งไปก็โดนแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลเหมือนกัน
เดี๋ยว
ครับ
ต้องกินยา
เท่าที่หวานเห็นเนี่ยคืออาการของคนที่ร่วมแข่งขันหรือว่าผู้ที่บาดเจ็บจากพิษแมงกะพรุนเนี่ยอาการเบาสุดไปจนถึงหนักสุดเท่าที่เห็นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับการแพ้นะคะบางคนเขาไม่ได้แพ้รุนแรงก็ มีอาการคันอะไรเงี้ยค่ะคันแล้วก็แสบแล้วแผลก็จะเป็น อย่างที่เห็นในภาพหรือว่าแบบเหมือนใครเคยโดนแมงกะพรุน
ครับ
แผลมันจะเหมือนแบบเป็นน้ำร้อนค่ะน้ำร้อนลวกอะไรเงี้ยค่ะเป็นลักษณะนั้นแต่ว่าถ้าคนที่รุนแรงก็จะมีแบบหายใจไม่ออกหายใจติดขัดเป็นลักษณะนั้น
ไปละ ลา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  ไปตูใส่หน้าด้วยติ
แล้วเขาไม่มีทีม survey ก่อนเหรอครับ
มีค่ะก็คือทีมเนี่ย
มันหาไม่ได้ควายมันไม่ไอ้นี่มันแบบออนไลน์
คือเนื่องจากหวานก็รู้จักกับ คนสากลนะคะเราก็คุยกันเพราะว่า
มันไม่มีตัด ก็เซ็ต
ก็มีทั้งคนไทยแล้วก็ฝรั่งซึ่งเป็นทีม professional เขาก็ จัดมาหลายหนแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกทีนี้เนี่ยหนึ่งมันไม่ใช่หน้าฝนเพราะฉะนั้นเนี่ย โอเคมันก็ช้อยหนึ่งไม่หน้าฝนแมงกะพรุนน่าจะน้อยกับสองคือวันก่อนแข่งกับวันหลังแข่งเนี่ยก็คือมีนักท่องคือเขายังไม่ได้ปิดตอนนั้นเขาก็นักท่องเที่ยวก็ลงไปเล่นน้ำมีเด็กลูกเด็กเล็กแดงฝรั่งคนไทยก็ไม่มีใครโดนค่ะมันเหมือนกับก็เลยคือแบบมันเหมือนเอ้ยมันดวงจริงๆหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยหวานก็เลยแซวว่าสงสัย
ครับ
like wanna be on camera แบบแมงกะพรุนอยากออกกล้องอะไรอย่างเงี้ย
อา ฮะ
ประมาณนั้นแต่ว่ามันก็ อันนี้ก็คือตกใจเหมือนกันเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีแต่น้อยคือมันเป็นเหมือนท้องทะเลก็เป็นบ้านเขาอยู่แล้วมันอยู่ที่ว่าเขาจะออกมาหรือไม่ออกมาแต่ว่าเรื่องการ survey เนี่ยมีแน่นอนก็คือทั้ง
ครับ
ก่อนแล้วก็หลังค่ะเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยเพราะว่านักกีฬาแต่ละคนก็จะรู้ว่าแบบว่ายน้ำทะเลมันก็จะมีความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก่อนที่จะไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอเนี่ยอยากจะทราบว่าหลังจากที่พอโดนพิษแมงกะพรุนกันแล้วเนี่ยแต่ละคนแต่ละท่านรวมไปถึงทีมงานแก้สถานการณ์กันอย่างไรแก้ไขปัญหากันอย่างไรหรือว่าปฐมพยาบาลกันยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าก็จะมีเต็นท์ปฐมพยาบาลขนาดใหญ่อยู่แล้วนะคะของทีมงาน
ระหว่างนี้ก็รอเขามานะครับ
ก็จะดูความรุนแรงก็คือ นักกีฬาจะ happy อะค่ะเหมือนแบบเรานักกีฬาเรามีอะไรเราจะพูดแบบเราไม่ได้มาแอปว่าแบบเอ้ยไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะว่ามันคือ performance มันคือ
ไม่ได้ฆ่า
อาการที่ต้องรีบแก้ไขก็ถ้าใครที่รู้สึกแบบ
ไม่เชื่อ มาดูในคลิปกูได้ กูไม่ได้ฆ่า
ใครรู้ตัวว่าแพ้เนี่ยก็จะบอกเลยว่าขอไปโรงพยาบาลค่ะก็จะมีรถตู้พาไปเลยอะค่ะ
ไม่เชื่อมาดูในคลิปกูได้
ใช่แต่ว่าถ้าเกิด คนที่
กูไม่ออกกูไม่ออกด้วยกูไม่ออกด้วย
โดนแล้วอาการเนี่ยดูว่าไม่ได้แพ้รุนแรงเนี่ยก็จะมีแบบ
ทำไมทำไรทำไร ทำไรอะ
ทายาแล้วก็นอนพักสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสักพักก็หายไม่มีตั้งแต่
ไอตีไอตี เออ
แพ้น้อยไปจนถึงแพ้มากแต่ก็ขึ้นอยู่กับไอตัวแมงกะพรุนที่โดนเหมือนกันเพราะว่าแมงกะพรุนก็เหมือนคนนะคะมีแบบคนอ่อนแอคนแข็งแรงคนคิดเยอะคิดน้อยอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเป็นดวงเหมือนกันว่าเอ้ยคนที่โดนไอตัวที่มัน
นี่ก็คือวิธีที่หนึ่งครับที่จะแจ้งคือเช็คเกอร์เกมเมอร์นะครับ
แรงรุนแรงเนี่ยก็จะมีอาการรุนแรงกว่าคนที่ไปโดนตัวที่แบบ
ครับ ผมก็
เด็กหน่อยแบบไม่รุนแรงมากเป็นลักษณะนั้น
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
พอทราบไหมว่ามันเป็นแมงกะพรุนชนิดไหนครับ
อันนี้ <laughs> ไม่ทราบ
ไม่ทราบใช่ไหมฮะ
เอาไปดิไปดิ
ไม่
เดี๋ยวฟังคุณหมอนะครับเผื่อว่าทราบแล้วมีโอกาสที่ไหนจะได้เตือนเพื่อนในทีมกันนะฮะ
อ๋อก่อนไปอย่าลืมกด subscribe นะครับ
ครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ